ครับเพื่อนๆ ครับวันนี้เหมือนเดิม มายิงปลาครับผม ก็จะมาแอบดูชะโดครับ ชะโดเริ่มเข้าคู่แล้วครับ หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องกันมาสามวันน้ำขึ้นครับ ก็เห็นเป็นบางส่วนนะครับ วันนี้ว่าจะมา ลองยิงดูครับ น่าจะมีผลงานให้รับชมนะครับผม จับคู่เท่าที่เห็นไว้ก็หลายคู่เหมือนกันครับแต่ไม่รู้ว่าทำรังหรือยัง ถ้าทำรังก็คงน่าจะง่ายหน่อย ระยะไม่ไกลครับผม ไปเลยดีกว่าครับรับชมกันเลยปืนคู่ใจบอกใหม่ครับ บอกเก่าหักไปแล้วครับตรงนี้ครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลย วันนี้มายางเส้นเดียวครับ ว่าจะยิงไม่ไกล แต่ก็ไม่แน่ครับ ปลาช่อนครับปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนตัวสวยนะครับมันหันหน้ามาครับยิงไม่ได้ ผมลองยิงดูครับ น่าจะหกสิบขีดครับ โอ้โห โอ้ย น่าจะโดนครับโอ้โห ครับผม สวยครับ โอ้สวย เอ้ย ครับผม ปลาช่อนครับโอ้เกือบโลครับ หันหน้าให้ครับ นี่ครับ หันหน้าพี่ครับผม ยิงเข้าไปเต็มกระบาลครับ ออกนี่เลยครับโอ้ตัวสวยครับผม โอเคครับ มาดูกันต่อเลยครับวันนี้สนุกบันเทิงแน่นอนครับผม
ช่อนครับช่อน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  ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้โดนนิดเดียวครับ เกือบติดครับ รอกันรอกัน ครับเพื่อนๆ โอ้เมื่อกี้เปิดกล้องไม่ติดครับนี่ครับไฟฟ้าครับผม อือหือ โอ้น่าเสียดายช็อตยิงมากเลยครับ กำลังขึ้นจิบน้ำครับ ดีไหลหัวลงยิงดักหน้าครับเข้านี่เลยครับ ทะลุออกนี่ครับผม เต็มกระโหนกแก้มนะครับ โอ้โหน่าเสียดายครับคลิปนี้ไม่มีครับ ผมคิดว่าผมเปิดกล้องแล้วมันเป็นหมวดถ่ายรูปครับ โอ้ดูไซส์ดิครับ ตัวนี้มีเจ็ดโลแน่นอนครับ ใหญ่มากดูหัวครับผม นี่ครับโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปดูครับวันนี้มีสนุกแน่ครับผม
พักครึ่งครับพี่น้อง โอ้ร้อน ไม่มีลมเลย สามแต้มครับ เดี๋ยวไปลุยต่อครับ พักก่อนพักก่อนเหนื่อยมากเลย นี่ครับสายปลา ช่อน โด หมานแล้วครับวันนี้
โดนหาง โดนเขาทาง โอ้แรงเกิน เฮ้ย ปากเป็นอะไรวะ โอ้เราโดนเบ็ด เราโดนเบ็ดเขา กูเห็นปากไม่ไหวครับ น่าจะมีตัว ยืนดูสักพักก่อนครับ เรียบร้อยครับ โดนหนัก ไปแล้ว ร้อยห้าสิบครับ น่าจะโดนหนักครับ ทิ้งหัวทะลุออกไป โอ้ยมุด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 โอ้โอ้ยมุดมุด ไอ้เหี้ยมุดโหลดโอ้ยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วมุดโหลดแล้ว โอ้โห นะ โอ้โดนนิดเดียวไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมุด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 แท้มุดแท้ โอ้ย โอ้โหดึงเลยดึงหัวรุดแน่เลย โอ้โหโดนไม่น่าโดน นิดเดียวครับผม
ส่งงานครับวันนี้ ไซส์อลังการมากครับ